สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ขี่โหงพรายอุ้มกุมารนะครับ พระขุนแผนขี่โหงพรายนะครับ หรือขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ได้สร้างประมาณปี 2490 นะครับ เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ เป็นพระเนื้อดินเผา แต่จะหายากกว่าเนื้อผงนะครับ ส่วนมากหลวงพ่อใช้ดินเจ็ดป่าช้ามาทำเป็นเนื้อดินนะครับ หรือดินข้างสระ ได้นำปลุกเสกไปประมาณในเมื่อปีพ.ศ. 2492 นะครับ เข้าพิธีปลุกเสกนะครับ มีคณาจารย์เกจิมากมายนะครับ หลวงพ่อก็นำไปนำแจกลูกศิษย์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปบรรจุกุต้นพิกุลส่วนหนึ่งนะครับ กุแตกเมื่อประมาณช่วงปีพ.ศ. 2500 แล้วก็ถึงไปจนถึงพ.ศ. 2510 นะครับ ประชาชนก็ได้ขุดพบนะครับ แล้วไปถามหลวงพ่อว่า พระพิมพ์นี้ขุดพบเจอเป็นพระของหลวงพ่อหรือเปล่า หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระของพ่อ หลวงพ่อฝังไว้เองนะครับ ปัจจุบันราคาเล่นหากันก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับ แท้ๆเนื้อก็จะเก่า เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ นะขออนุญาตนะครับ นี่แหละ เห็นกันไหมครับ นี่แหละ เนื้อก็จะออกประมาณนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเนื้อใหม่ๆจ๋าๆนั้นยังผมมองว่ายังไม่ถึงยุคนะครับ เราต้องดูเนื้อดูความเก่าดูองค์ประกอบดูพิมพ์นะครับ ส่วนหนึ่งหลวงพ่อจ้างชาวบ้านช่วยกันกดพิมพ์นะครับ แล้วก็สองนะครับ เป็นหลวงพ่อจ้างโรงงานด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง เป็นพระมีหลายพิมพ์นะครับ ที่ปลุกเสกก็จะมีพระที่ผมทราบก็จะเป็นพวกพระรอดหลวงพ่อกวยนะครับ พระนางพญาพระซุ้มกอเม็ดขนุนอย่างเงี้ยหลวงพ่อที่จัดสร้างเป็นล้วนแต่เป็นเนื้อดินนะครับ ผสมผงพุทธคุณ แต่ก็จะมีเนื้อว่านด้วยนะครับ แต่ก็จะหายากกว่านะครับ เนื้อว่านหลวงพ่อน่าจะสร้างแจกเฉพาะลูกศิษย์นะครับ หรือญาติโยมที่มาทำบุญนะฮะ ส่วนเนื้อดินก็จะไปเข้า บรรจุกรุนะครับ หรือกันที่เรียกกันว่าจุกรุต้นพิกุลนะครับ องค์นี้จะมาพามาดูองค์นี้ลักษณะขององค์นี้นะครับ นี่นะ พระ สร้างก่อนปี 2500 หรือปี 2500 เนี่ยนะครับ เนื้อหาจะจัดนะครับเนื้อดูดินนะฮะ เนี่ยฮะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินเผาผสมผงพุทธคุณเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นดิน เจ็ดป่าช้านะครับที่มาทำนะครับผสมดินผงพุทธคุณนะ เนี่ยฮะ ก็พยายามจะบอกเพื่อนๆว่าการเล่นพระ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่า พระ ได้อายุหรือเปล่า มีความเก่ามากหรือเปล่า ประเภทที่มาใหม่ๆเพิ่งสร้าง อย่าเหมาว่าเป็นตีของหลวงพ่อกวยนะผมมองว่าเพราะ บางสำนักเขาก็สร้าง พิมพ์นี้เหมือนกันครับแต่ สร้างเยอะนะครับสร้างบางสำนักเขาก็สร้างพิมพ์นี้เยอะนะครับแต่ต้นตำรับนี่ก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ ไม่ผมก็ไม่ เนี่ยก็จะมา บอกวิธีการดูนะฮะความเก่า เนี่ยดูพิมพ์ดูซุ้ม ขุนแผนนะครับ ดู ร่องเนี่ยฮะความเก่าเขามี ให้ดูนะ เนี่ยก็ พยายามจะบอกเพื่อนๆไว้เสมอนะครับ ว่าให้ดูองค์ประกอบดู อะไรหลายๆอย่างอ่ะ เนี่ย ซอกหลืบเนี่ยต้อง เรามีกล้องก็ส่องดูไปฮะ 10x เนี่ยฮะ เนี่ยความเก่าพระสร้างปี 2500 เนี่ยความเก่ามันต้องมีครับ เนี่ย ส่วนเรื่องพุทธคุณนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดยอด